สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูใบไม้แดงนะคะ ใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ <laughs> นี่ค่ะมันร่วงหมดแล้ว มันร่วงหมดแล้วค่ะ นี่ สวยมากเลยค่ะ พามาดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ดอกโมมิจิค่ะ เป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้อยู่แถวบ้านใกล้เอกีแถวบ้านโยไกจิ ไม่ได้ไปไกลกลัวโคโรนา
เจ้าต้องถ่ายใกล้ๆนี่งามเป็น นี่
มัน
กำลังงามอยู่
อันนี้ค่ะสวยมากเลย ดูใกล้ๆค่ะ
เห็นไหม
สวย ลมแรงมากเลย มันก็จะมีสีเขียวสีแดงปะปนกันไปนะคะ มันอยู่ ข้างในมันก็เลยมันไม่โดนแดดมันก็จะเป็นสีเขียวอยู่ อันไหนที่มันโดนแดดมันก็จะเป็นสีแดง เนี่ยค่ะ
พูดแล้ว
ให้ดูบรรยากาศ
นี่ ถ่ายนี่
ดูกันนะคะ นี่ก็จะมีคนมาถ่ายรูปด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ให้ดูนะคะ มากับพี่ยันทีสองคนใส่ชุดลาวมาเนี่ย ดูค่ะ มันร่วงแล้วค่ะ บางอันมันก็ยังไม่อันนี้ บางอันก็ยัง ไม่แดง เพราะว่ามันยังไม่โดนแดด อันนี้มันอยู่ลึกๆ เหมือนคล้ายๆว่าเป็นประมาณว่า ภูเขาเล็กๆ อยู่ในเมือง อันนี้ทางลง ปีนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะคะ ไม่ได้ไปแถวเกียวโต ไม่ได้ไปที่ไหนเลย เพราะว่า กลัวค่ะ โคโรนาระบาดเยอะมากเลย เนี่ยค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวจะพาไปดูตรงใกล้ๆนะ อันนี้เป็นสวนสาธารณะนะคะ สวนสาธารณะใกล้บ้าน นี่ก็คือ อันนี้ยังไม่แดงนะคะ มันจะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือ มันไม่โดนแดด <laughs> มันก็เลยยังไม่แดง มันยังเป็นสีเขียวอยู่ ก็จะมีป่าไผ่ แต่ ค่ะ ข้างบนนี้มันคือโดนแดด มันก็จะแดง อันนี้คือมันร่วงแล้วค่ะ มันร่วง มันร่วง ร่วง เสียงรถไฟ มันใกล้สถานีรถไฟค่ะ ให้ดูนะคะ ต้นไผ่ ตรงไหนพี่อินที ให้ดูธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติที่ญี่ปุ่น สวนสาธารณะแถวบ้าน มันร่วงหมดแล้วเนี่ย ฝนมันตกมันก็เลยร่วง เลยไม่เห็นแดงๆเหมือนปีที่แล้วเลย เนี่ยค่ะมันร่วงหมดแล้ว นี่ร่วง นี่ค่ะให้ดูธรรมชาตินะคะ ก็จะประมาณนี้ จะมีสีแดง สีเหลือง สีเขียวผสมกันค่ะ
เออลองยืนหันก่อนเขาจะถ่ายรูปให้เจ้า
มาแล้วพี่อินทีตากล้อง
เออประมาณนี้ก็ได้บ่เป็นหยัง
ช่วยตบกันเต้ เอาวิ
รูปบ่
เอา
วิดีโอหน่อยหนึง
รูปน้ำเอารูปน้ำ
วิดีโอหน่อยหนึง
เนี่ยค่ะให้ดูชัดๆนะคะว่า ใบไม้เปลี่ยนสีมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะออกเป็นสีแดงๆ เนี่ยค่ะ สวยมากเลยค่ะ ที่เป็นสีเขียวคือมันไม่โดนแดดนะคะ มันก็ยังไม่แดงค่ะ เนี่ย แต่ถ้ามันแดงพร้อมกันหมดมันจะสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ ให้ดู นี่ค่ะ ดูธรรมชาตินะคะ วันนี้ที่ญี่ปุ่นเป็นวันหยุดนะคะ เลยได้มาดูใบไม้เปลี่ยนสีแถวบ้าน นี่ค่ะ ให้ดูชัดๆ อยู่กับอ้าย
แต่ว่าอ้ายก็ลืมไปจ้า
อันนี้ร่วงหมดแล้วนะคะ ร่วงก็จะเป็นสีนี้ให้ดู เที่ยวตามธรรมชาติ ตามฤดูกาลของญี่ปุ่น นี่ใบไม้ร่วงแล้ว อันนี้ซากุระ ซากุระใบร่วงหมดแล้ว ก็จะเห็นแต่กิ่งก้านมันนะคะ เห็นไหม ที่เห็นเป็นกิ่งเนี่ยก็คือต้นซากุระ ซากุระ อันนี้ก็สวยแดงๆ
ไปนั่งคันใดกัน วันหยุดวันแดงญี่ปุ่นเอาไปแล้วก็ได้ละข้อยก็บ่รู้ลืม
วันแดงญี่ปุ่น อันนี้นะคะ ก็คือมันร่วงลงมาแล้ว มันร่วงลงในพื้นแล้ว ก็คือเมื่อวันศุกร์ฝนมันตก ลมแรง ใบไม้ก็เลยร่วงเยอะเลย ให้ดูนะคะ ร่วงหมดแล้วค่ะ จะกลับแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ให้ดูนี้ ไป กลับแล้ว สามมวย ร่วงหมดเลย
งานนี้นะ
กลับแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย